มาครับเข้าสู่เนื้อหาหลักของวันนี้กันนั่นก็คือจัด tier 8 ทีมไทยที่แข่งในรายการ Valorant Thailand Series รอบ Kick Off นั่นเองนะครับเป็นการแข่งขันที่คัดเลือกหาตัวแทนหนึ่งเดียวของทีมไทยเข้าสู่การแข่งขัน Promotion Relegation ที่จะเข้าสู่การแข่งขัน tier 2 นั่นเอง หรือถ้าพูดอีกคำหนึ่งก็คือคัดไปคัดนั่นเองนะ <laughs> โอเค วันนี้นะครับเราก็จะมาดู 8 ทีมที่แข่งกันไปทุกทีมแล้วนะครับ เราเห็นศักยภาพของทุกทีมแล้วว่าแต่ละทีมอยู่ในระดับไหน และมาในวันนี้ก็จะมาจัด tier ให้ได้ดูกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ 8 ทีมก่อนว่ามี 8 ทีมอะไรบ้างละกันนะครับผมนะก็มี XGOD นะครับผม Sharper นะครับ In One Moment MF Team R5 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 ทีม NKT Akatsuki และ Mala Esport นะครับผม แน่นอนทีมที่คุ้นเคยกันก็ไม่พ้น Sharper XGOD ทีม NKT นะครับผมนะ ส่วนทีมอื่นๆเนี่ยก็อาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตากันมากนัก แต่บางทีมก็มีผู้เล่นที่น่าสนใจอยู่อย่างเช่น ในส่วนของอาคาซุกินะครับผมเอาไม่ใช่เอาที่เห็นคุ้นชื่อแล้วกันนะที่คุ้นชื่อนะครับผมก็เนี่ยฮะ In One Moment ก็มี Doffy ใช่ไหมที่เราคุ้นชื่อกันดีนะครับผมนะ ในส่วนของมาระก็มี Z Lip ใช่ไหม Z Lip ที่ก็คุ้นหน้าคุ้นตาดี R5 ก็มีพูโจกอสใช่ไหม ชื่อคุ้นๆกันทั้งนั้นนะครับผมที่เป็น ผู้เล่นที่ แบบอยู่ในช่วงของ development ของ tier 3 tier 4 ในยุคที่มันมีลีกไทยอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็คุ้นหน้าคุ้นตาพวก Full Sense Academy อะไรอย่างเงี้ยก็ว่านไปใช่ไหมก็ได้โอกาสมาเล่นในสนามครั้งนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเริ่มที่การจัด tier จากบนสุดลงล่างสุดนะครับผม มาที่อันดับหนึ่งกันก่อนเลยนะครับ อันดับหนึ่งของเราใน tier list นี้นะครับผมก็คือ Sharper นะครับผม Sharper Esport เนี่ย line up ล่าสุดเนี่ยก็เป็น LBY กระดุมศิลภพ QQ God และ Niffy นะครับผมนะเป็น line up ที่รวมเหล่าผู้เล่นที่มีประสบการณ์สูงอยู่ในทีมนั่นเอง Sharper รอบแรกเนี่ยพวกเขาเจอกับอาคาซุกินะครับผม ซึ่ง Sharper ได้แสดงชั้นเชิงการเล่นแบบหมากมาตรฐานให้เห็นชัดเจนมาก เรื่องกลยุทธ์ เรื่องแผน เรื่องการสื่อสารออกภาพชัดเจนมากๆ ในด่าน Split ที่ชาร์เปอร์หยิบมาชาร์เปอร์เนี่ยเล่นในชั้นเชิงแบบว่าบีบพื้นที่เลยนะ ไม่ได้มีจังหวะที่บ้ามาก ไม่ได้มีจังหวะที่เอา firepower ไปโถมตรงๆ เหมือนกับอีก 2 ทีมที่เราจะพูดถึงก็คือ XGOD และ NKT เนี่ยเขาเอา firepower ไปโถมไปโถมไปโถมแล้วอีกฝั่งรับมือไม่ได้ แต่ในเกมของ Sharper Esport เนี่ยได้มีการแบบว่าเล่นเดินเกมแบบ default หมากต่างๆ อะไรเงี้ยที่เรามักจะเห็นในการแข่งขันระดับมืออาชีพ Sharper เล่นมันได้ดีมากอาคาซุกิเล่นอะไร แทบไม่ได้เลยพื้นที่ในการเล่นของพวกเขาน้อยมากทั้งฝั่งกันและฝั่งบุกนะครับในด่าน Split ชาร์เปอร์เนี่ยใช้กลเม็ดในการ contest ตรงกลางด้วยเทโฮด้วย Breach อะไรเงี้ยที่เราเห็นในการแข่งขัน tier 2เนี่ยมีการออกแบบหมากตรงนี้มาชัดเจนมาก และมันก็ไปจี้จุดอ่อนของอาคาซุกิในด่าน Split พอดีเพราะว่าอะไรดันไปเลือกไวเปอร์มาไวเปอร์เนี่ยใช่เป็นหนึ่งในตัวละครที่ mid control ได้ดีเป็นอันดับต้นๆของด่าน Split ใช่ไหม perma smoke ปิด smoke ตรงกลาง ถ้าเข้ามายิงพิษอะไรอย่างเงี้ยและไหนจะกำแพงเดิน lurk ได้ value ของไวเปอร์ตรงเนี้ยชัดเจนอยู่พอสมควร แต่พอมันต้องมาเจอกับ Breach และเทโฮเนี่ยไอ้สองตัวละครตัวเนี้ยที่มัน contest พื้นที่ได้ดีที่สุดในเกมตอนเนี้ยมันมีเหตุผลว่าทำไมการแข่งขันแม่งหยิบ 2 ตัวนี้คู่กันตลอด เพราะว่าสามารถที่จะซื้อพื้นที่บึ้ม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 เข้ามาในจุดที่เขาต้องการจะเล่นได้ และชาร์เปอร์ก็ใช้ 2 ตัวละครอันนี้ได้อย่างดีเยี่ยมในการปิดตาให้เอ็มซิกที่เล่นไวเปอร์เล่นไม่ได้เลย เชิงของชาร์เปอร์ทั้ง default ทั้ง firepower ก็ครบเครื่องนะครับชาร์เปอร์เนี่ยถ้าพูดถึงมีปัญหาเนี่ยนะครับผมในสายตาผมชาร์เปอร์จะมีปัญหาในเรื่องของอาการเหม่อนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องปกติในทีมที่เขาค่อนข้างเล่นเนี้ยบเล่นละเอียด แต่ชาร์เปอร์เนี่ยถ้าดูเกมโดยรวมอีกทีหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นว่าชาร์เปอร์จะมีจังหวะเหม่อค่อนข้างเยอะ ซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นเพราะว่ากำลังสื่อสารข้อมูลกันใช่ไหมกำลังคุยเรื่องแท็กติกนู่นนี่นั่นอะไรว่ากันไปทำให้เกิดภาพที่อาคาซุกิเดินลักไก่เข้ามา ในด่านโลตัสเนี่ยชาร์เปอร์กันได้ไม่อยู่นะครับอาคาซุกิบุกได้ 7 เลย เพราะว่าอาคาซุกิออกแบบ comp ที่เน้นเกมบุกมานะ ไม่มี sentinel เล่นเป็น Clove แทนที่เล่นในฐานะแบบกึ่ง sentinel อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้พลังของความ aggressive play ค่อยๆ ย่องไปตัดเดินจังหวะที่มันเป็น timing นรกและชาร์เปอร์รับไม่อยู่นะครับ ก็มีปัญหาจุดนี้อยู่บ้าง แต่ก็พอมันสลับฝั่งมาเป็นเกมฝั่งบุกก็แน่นอนอาคาซุกิที่ไม่มี sentinel ก็แตกพ่ายทันทีนะครับผม gameplay ของชาร์เปอร์ถือว่าแสดงศักยภาพออกมาได้ชัดเจน ก็ไม่แปลกใจที่ผมจะให้ชาร์เปอร์เป็นอันดับหนึ่ง มีทั้งเรื่องของชั้นเชิงแผนการเล่นที่ชัดเจน และ firepower ที่ค่อนข้างนิ่งขาดอย่างเดียวก็คือความไวในการสื่อสารที่ทำให้เกิดอาการเหม่ออยู่บ่อยครั้งนะครับผมแต่ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ในทีม tier 2ที่กำลังอยู่ในช่วงที่กำลังจูนกันนั่นเอง มาที่ทีมอันดับ 2 ของเรา ผมให้ NKT นะครับผมนะ ก็เป็นทีมที่มีสังกัดอยู่ 2 ทีมใช่ไหมอยู่ในการแข่งขันครั้งนี้ก็ไม่แปลกที่ผมจะให้พวกเขาเป็นอันดับ 1 และอันดับ 2 NKT มาดูที่เกมกัน NKT นะครับเจอกับ In One Moment นะครับผมในด่าน Lotus เนี่ย In One Moment เนี่ยเลือก Composition ที่ค่อนข้างที่จะเป็น meta ฝั่งกันใช่ไหมคือการเอา Vyse เอา Omen เอา Astra มาอย่างเงี้ยทำให้สามารถ perma smoke C contest A หนักๆอะไรอย่างเงี้ยในเกมฝั่งกัน ซึ่ง In One Moment ควรจะทำมันได้ดีใช่ไหมแต่ได้เลือกเกมฝั่งบุกก่อนนะครับปัญหาเลยมาเพราะว่าใน comp เนี้ยถ้าคุณไปดูนงชิม RQ เล่น เพราะว่าอันนี้ก็คือไอเดียที่นงชิม RQ หยิบไปเล่นในลีกนะครับผมก็บุกกันได้ไม่ค่อยดีนักใช่ไหมบุกได้ไม่ค่อยดีนักทีม NKT กันยังไงรู้ไหมกันด้วยกระสุนครับสิ่งที่ทีม NKT แสดงออกมาได้ชัดเจนที่สุดในการแข่งขัน ครั้งเนี้ย Firepower ครับ Firepower ล้วนๆเลยทั้ง2 map เลยนะ ทั้งด่านโลตัสและด่านบาย ด่านบาย 33 นะครับผม ฝั่งของ In One Moment ออกแบบ comp มาที่ค่อนข้าง question mark อยู่ เพราะว่า utility อะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้เอื้อต่อการเล่นเชิงแท็กติกมาก เป็น utility ที่เน้นสร้างจังหวะเล่นเองอะไรอย่างเงี้ย เน้นเอาจังหวะไป โถมไปวัดอะไรเงี้ย แต่ทีม NKT ครับ outplay พวกเขาด้วย Firepower หลายๆ ครั้ง In One Moment ในด่านโลตัสพวกเขามีความได้เปรียบอยู่นะ แบบทำจังหวะเข้ามายึดตรงนู้นตรงนี้ได้ ตัวเลขได้เปรียบ แต่กลายเป็นว่าทีม NKT ดาร์ฟอะครับผม โดยเฉพาะดาร์ฟเลย Firepower ของดาร์ฟเนี่ย จังหวะเวอร์เวอร์มีเยอะมากนะครับผม วิกกี้เนี่ยทำตัวเองเป็นตัวฉีกเป้า เราจะเห็นวิกกี้กระโดดเล่นดอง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 อยู่หลาย ๆ ครั้งนะครับผมโซคูโซดาก็ Firepower ชั้นยอดนะครับผมเป็นเนี่ยสองคนนี้คือ2 key Firepower หลักเลยของ NKT ที่ทำให้ Involvement สู้อะไรไม่ได้เลย แต่ในเชิงกลยุทธ์ทีม NKT ไม่ได้ออกชัดเจนขนาดนั้น เพราะว่าเขาเล่นโถมเขาเล่นวัดเขาเล่นจังหวะที่ไวตามสไตล์ทีม NKT มาก่อนหน้า แต่พอมารอบเนี้ยด้วยที่มันเจอกับทีมที่ยังไม่ได้บีบบังคับให้ทีม NKT อ่ะเล่นชั้นเชิง หรือทีม NKT แพ้เรื่อง Firepower เราก็เลยยังไม่ได้เห็นชั้นเชิงกลยุทธ์นะครับว่ากลยุทธ์ของ NKT จะถึงขั้นไหนนะจะถึงขั้นไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยให้ NKT อยู่อันดับ 2 ไว้ก่อน อันหนึ่งเลยทำไมผมถึงให้ NKT อยู่อันดับ 2 ให้ Sharper เหนือกว่า เพราะว่า Sharper แสดงศักยภาพมาชัดเจนทั้ง 2 อย่างและ Sharper ชนะ NKT มาก่อนหน้าด้วยให้ดูข้อมูลย้อนหลังนิดหนึ่ง Sharper Esports กับ NKT เคยเจอกันมารอบหนึ่งแล้วก่อนหน้า และ Sharper เอาชนะ NKT ไปได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็น list นี้ไว้ก่อนนะครับ อันดับ 2 NKT มาที่อันดับ 3 ครับ อันดับ 3 แน่นอนครับ ก็คงไม่พ้น XGOD นะครับผม อันที่จริงอ่ะผมสามารถใช้คำอธิบายเดียวกันที่ผมอธิบายทีม NKT ไปแต่แค่นี้กับ XGOD ได้เลย XGOD ในการแข่งขันล่าสุดที่เจอกับ Mara Esport นะครับ กดดันได้ Firepower สุดโต่งครับ 13 2 13 2 2 รอบเลย ฝั่งของ Mara Esport เล่นไม่ได้เลย เสียสติตั้งแต่ราวที่ไม่ 4 ก็ 5 ผมจำไม่ได้ ไม่ 4 ก็ 5 2 ราวนี้แหละ ที่มาระอีสปอร์ตจังหวะมันไม่ sync กันเลย จังหวะที่มาระอีสปอร์ตเนี่ยควรที่จะสร้างความได้เปรียบนะ ถ้าคุณดูที่ตัวละครของมาระอีสปอร์ตเนี่ยนะฮะเขาเป็นตัวละครที่contest พื้นที่ได้เหนือกว่า XGOD อยู่แล้ว พื้นที่หน้า A main เนี่ยควรอยู่ในมือของมาระอีสปอร์ตใช่ไหม แต่กลายเป็นว่าจังหวะการส่งของอะไรแบบเนี้ยไม่ดีพอฝั่ง XGOD เนี่ยเขาออกมาจังหวะวัดวัดได้หมดเลย แพ้Firepower ปึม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 แพ้รัวๆยิงไม่สู้เลยนะครับทำให้เราเห็นแค่ศักยภาพของ Firepower ของ XGOD ที่ก็สูงเป็นอันดับต้นๆนะครับผมไม่แน่อาจจะสูงกว่า NKT ไม่แน่อาจจะเหนือกว่า NKT แต่อย่างน้อย NKT แสดงศักยภาพด้วยการเป็นอันดับในพรีเมียร์นะอันนี้คือย้อนไปในของพรีเมียร์ที่พรีเมียร์เนี่ย NKT เป็นอันดับ2ใช่ไหมชาร์เปอร์อันดับ1เนี่ยและ XGOD น่าจะไม่สามารถไต่ไปถึง NKT ได้ก็แสดงว่ามันมี element ที่ NKT อาจจะมีบางอย่างที่เหนือกว่า แต่gameplay ที่ออกมาล่าสุดเนี่ยมันยังไม่แสดงศักยภาพของ 2 ทีมนี้ชัดเจนของ NKT และ XGOD เนี่ยผมก็เลยคิดว่าวัดวัดกันได้ 2 ทีมเนี่ยอันดับ 2 อันดับ 3 เนี่ยให้แบบเป็นชั้นเดียวกันเลยสำหรับ 2 ทีมนี้ต้องไปวัดกันอีกทีหนึ่งถ้าได้โอกาสเจอกันในสายลึกๆอะไรเงี้ยก็อยากให้มาเจอกันอยู่ แต่ตอนนี้ก็เอา XGOD อันดับ 3 ไว้ก่อนละกัน มาที่ในหลุดของกรอบละใช่ไหมเราหลุดกรอบละหลุดกรอบของทีมที่เราคุ้นชินกันละชาร์เปอร์ NKT XGOD หลุดไปละ อันดับ 4 ผมจะให้ทีมไหนใช่ไหมตอนเนี้ยอันดับ 4อ่ะผมอันดับ 4 กับอันดับ 5 นะครับผมเคสคล้ายๆกับ NKT และ XGOD อันดับ 4 อันดับ 5 ผมให้ค่อนข้างใกล้เคียงกัน นั่นก็คือ MF Team และ Akatsuki นะครับผมมาอันดับ 4 5 นะครับผม 4 อาคาและก็อะไรนะ MF เดี๋ยวเราเริ่มที่อาคาซุกิก่อนนะครับอาคาซุกิเนี่ยที่ผมมองว่าวัดอันดับ 4 อันดับ 5 ได้นะครับผม เพราะว่าตอนที่เจอกับชาร์เปอร์เนี่ยด่านสปิทแม้ว่าจะแพ้ขาดนะ คือเรียกว่าขาดเลยชาร์เปอร์คุมเกมได้อยู่หมัดเล่นไม่ได้เลย แต่อาคาซุกิเนี่ยมีการพยายามการแก้เกมอยู่นะครับผมพยายามที่จะเดินหมากไปยึดจุดนู้นจุดนี้พยายาม หาจุดอ่อนของชาร์เปอร์อย่างเช่นมันมีราวหนึ่งที่แฟตชี่ lurk มาจาก A คือด้วยที่ชาร์เปอร์ค่อนข้างที่จะมุ่งเน้นไปเรื่องของการทำลายตรงกลางใช่ไหมที่ผมบอกอ่ะการที่เขาหยิบตัวละครอย่าง เทโฮและบริชมาเนี่ยเขาหยิบมาเพื่อพังตรงกลาง และความสนใจของชาร์เปอร์มักจะพุ่งไปที่ตรงกลาง แต่สิ่งที่อาคาซุกิพยายามแก้ออกมาน่าจะเป็นราวนี้แหละ น่าจะเป็นราวที่ 4 อาคาซุกิแก้เกมด้วยการ เฮ้ย ลองดูดิว่าตรงกลางมันออกมาเยอะไหมเฮ้ยมันออกมาเยอะปั๊บแฟตชี่พยายามจะ lurk หน้า A lurk A ออกมา updraft ข้าม trap ของ ตัวนิฟฟี่และไหลมาตลบหลังทำให้ชาร์เปอร์เรานั้นแพ้โดยสมบูรณ์เลย แบบมันโดนจี้จุดอ่อนอะอย่างน้อยอาคาซุกิเขามีชั้นเชิงแบบว่ากล้าเล่นเขามีการคำนวณจุดนี้เขาพยายามหาจุดอ่อนอยู่ แต่พอหลังจากราวเนี้ยชาร์เปอร์แม่งเปลี่ยนเป็นหมาก default ปั๊บอาคาซุกิเล่นไม่ได้เลยฮะนะฮะอาคาซุกิเล่นไม่ได้ในเกมที่ชาร์เปอร์คุมทุกอย่างได้พื้นที่ทุกอย่าง เพราะว่าอะไรเขามี 2 ตัวละคร contest พื้นที่ที่ดีที่สุดในเกม และความคมที่สามารถวัดหน้า A main วัดหน้า B main ได้ทำให้พื้นที่ของอาคาซุกิไม่มีพื้นที่เล่นเลยนะครับผมนะก็เลยแพ้ map แรกไปแต่ map 2เนี่ย map 2ที่ผมพูดถึงเนี่ยในครึ่งแรกนะตอนที่เราคุยกับชาร์เปอร์ไหมครึ่งแรกเนี่ยฝั่งของอาคาซุกิขึ้นนำด้วยซ้ำ7-5นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าอาคาซุกิเนี่ยมีของในเรื่องของจังหวะ firepower อยู่นะฮะทำไมถึงเน้นที่ไป firepower เป็นหลัก เพราะว่า composition ที่อาคาซุกิหยิบมาเนี่ยเน้นในเรื่องของเกมฉูดฉาดเน้นในเรื่องของเกมวัดเนี่ยพูดได้โดดเด่นเลยนะครับ ก็มี 2 คนนะก็คือสลางเฮกับแฟชชี่นะครับผมแฟชชี่เนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นแบบในเรื่องของ stat หรือเรื่องของจังหวะที่สร้างความได้เปรียบในหาดูนี้แต่มันมีความคมที่ในระดับหนึ่งเลยใช่ไหมแต่ความคมที่ชัดเจนสุดก็คงไม่พ้นซาลางเฮนะครับผมซาลางเฮเนี่ยเล่น วัดชนะหลายครั้งมากเลยนะชาร์เปอร์วัดกับซาลังเฮ หลายๆครั้งแล้วแพ้นะครับผมถ้าไปดูที่เกมครึ่งแรกเนี่ยเกม map แรกเนี่ยก็เช่นเดียวกัน สกอร์ติดลบก็จริงนะ แต่ซาลังเฮเนี่ยมันจะมีราวหนึ่งที่ดันออกมาหน้า B แล้วตัดคิวก็อตได้แล้วทำให้เกมนั้นเป๋ไปเลยเนี่ยน่าจะเป็นราวนี้แหละราวแรกราวปืนสั้นที่ชนะไปเนี่ยราวที่อาคาสุกิชนะเนี่ยก็จะมีปัจจัยของ firepower ซาลังเฮเป็นหนึ่งในปัจจัยหลักนะครับผมที่ทำให้อาคาสุกิสามารถที่จะต่อกรกับชาร์เปอร์ได้เล็กน้อย แต่โดยรวมพอมันเป็นจังหวะที่ต้องเล่นเป็นทีมอย่างเกมฝั่งกันเนี่ยเพราะว่าไม่มี sentinel เนี่ยความเป็นทีมเวิร์กในการรักษาพื้นที่ในการ เล่นชั้นเชิง contest อะไรต่างๆเนี่ยมันเล่นยากขึ้นเพราะว่าไม่มีของ sentinel ในการดักจับใน การผ่อนภาระ pressure นะครับแรงกดดันของการกัน site เนี่ยก็เลยทำให้กันไม่อยู่นะครับพอมันเป็นในเรื่องของชั้นเชิงกลยุทธ์ก็แพ้ไป แต่อาคาซุกิพอ มีพลังของ firepower โดยเฉพาะยิ่งสลางเฮจับตามองคนนี้เอาไว้ได้เลยมาอีกทีมหนึ่งนั่นก็คือ MF Team นะครับผม MF Team MF Team เนี่ยเป็นทีมที่วัดคม MF Team เนี่ยชอบออกมาวัดมากๆ ด้านเพร์ลเนี่ยก็ออกแบบ comp ด้วยการหยิบแชมเบอร์มาใช่ไหมเอาแชมเบอร์มาเล่นคิโดยูโตะครับ first kill 5ครับ first death 0วัดคมเอาความคมมาสู้ แล้ว R5 เนี่ยวัดสู้ไม่ได้ใน map แรก map แรกเนี่ยด้วยที่อย่างที่ผมบอกไป R5 ไม่ได้มีชั้นเชิงมากในไม่ได้คุ้นชินกับแบบนี้มาก ตอนที่ผมคุยก่อนเริ่มเนื้อหาเนี่ยที่ผมพูดไปโดยเบื้องต้น R5 ไม่ค่อยคุ้นชิน map Pearl นะครับชัดเจนมากทำให้ MF ทีมออกมาวัดได้เหลี่ยมชนะตลอดนะครับ50-50 Pearl เนี่ยฝั่งของ MF ทีมชนะตลอด แต่ความคมของ MF ทีมก็ไม่ได้สูงแบบ 100%เมื่อ R5 R5 เขาเลิกที่จะเล่นชั้นเชิงที่ซับซ้อน มาเล่นอะไรที่แบบว่าโอเค เข้าใจได้ง่าย ไม่ต้องมี Sentinel เล่นแม่งเกมบุกเอา Clove มาเอา Jett มาเน้นแบบจังหวะง่ายๆ ว่าตรงๆ R5 R5 ก็วัดสู้ได้กับทางด้านของ MF Team นะครับผม MF Team ในด่านนี้ก็เน้น Fire Power เช่นเดียวกันนะครับทั้ง 2 ด่านเลยนะ พยายามออกมาวัดออกมาทำจังหวะที่รุนแรง ซึ่งมันเป็น play ที่เข้าใจได้ในการแข่งขัน tier 3เพราะว่าในการแข่งขัน tier 3หลาย ๆ ทีมอ่ะมันไม่ได้มีความเป็นทีมเวิร์กแบบสุดโต่งเท่า tier 2 tier 1อะไรเงี้ยทำให้ value ของ Fire Power มันออกชัดเจน ซึ่ง MF Team ก็พยายามใช้จุดนี้ในการทะยานขึ้นมาเข้าสปอตไลท์นั่นเอง ผู้เล่นที่น่าจับตามองนะครับผมก็แน่นอน Pennywise นะครับ Pennywise แล้วก็โลเลนชื่อที่คุ้นๆกันนะครับผม อันที่จริงอ่ะผมไม่รู้ว่าคนนี้กับ Black Mamba คนเดียวกันหรือเปล่า เพราะว่าในทีม MFT มันจะมีผู้เล่นอีกคนหนึ่งคือ Black Mamba อันนี้ไม่แน่ใจว่ายังอยู่เหมือนเดิมไหม Black Mamba ถ้าจำกันได้เนี่ย ก็คือผู้เล่นที่มา stand-in ให้กับ Full Sense แต่ไม่โผล่มาในการแข่งขันคู่นี้นะครับผมจุดที่ผมยังไม่เห็นภาพชัดเจนของ MF Team เลยก็คือเรื่องกลยุทธ์นะฮะ แต่เอาเรื่องของความนิ่งไปก่อนแล้วกันนะ กลยุทธ์ MF Team ยังเล่นชั้นเชิงแบบเดียวคือ Fire Power วัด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 แต่เรื่องความซับซ้อนกลยุทธ์ยังไม่มีให้เห็น เรื่องที่จะต้องส่งของจังหวะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไม่ได้มีชัดเจนนะครับ แต่ความนิ่งของสติอีกส่วนหนึ่งที่ต้องชม อันที่จริง MFT มีโอกาสแพ้ map 2 สูงมาก เพราะว่าอะไร R5 แม่งขึ้นแต้ม12 แล้วเนี่ย R5 พร้อมจะปิด map แล้ว แต่ MFT ยังนิ่งพอแล้ว R5 แม่งล้มเองด้วย คือจังหวะมันเดินเข้ามาล้มเรียงคิวอะแล้วโมเมนตัมเปลี่ยนทิศเข้าทาง MFT ดึงเข้า overtime แล้วปิดไปได้ มันเป็นสิ่งที่เรียกว่า R5 R5 เสิร์ฟมาด้วยแล้วก็ด้วยที่ mentality ของ MFT มันนิ่ง ก็เลย capitalize ก็เลยสามารถที่จะไหลตาม flow ของเกม และปิด map 2 จบ 2-0 ไปได้นั่นเองนะครับ แต่โดยรวมนะครับ อันดับ 4 อันดับ 5 ผมว่าพอๆกันนะครับผมว่า 2 ทีมนี้พอๆกันนะครับ เจอกันน่าจะเดือด แต่ตอนนี้ยังไม่เจอกันนะ มาที่อันดับ 6 นะครับผม อันดับ 6 นะ อันดับ 6 เนี่ย ผมให้ในฝั่งของ In One Moment นะฮะ In One Moment ผมมองว่าแม้ว่าจะแพ้ในเรื่องของ Fire Power นะครับผม แต่ใน map แรกด่านโลตัสเนี่ยซึ่งเป็น map ที่ In One Moment เนี่ยเขาหยิบมาเนี่ยเขาได้มีการแสดงความเข้าใจในเรื่องของหมากทฤษฎีอยู่เล็กน้อย เพียงแค่มันไม่ได้เรื่อง Fire Power อย่างเดียว แต่เขาก็พยายามสู้นะ พยายามหาเหลี่ยมต่างๆ ในการแก้เกมกลับคืนมา ยังพยายามประคองสติได้อยู่นะ แต่ gameplay ที่ออกมาเนี่ยก็ออกมาได้ไม่ดีมาก แพ้ Fire Power แบบ สิ้นสภาพเลยคือสู้เรื่อง firepower ไม่ได้จริง ๆ มีจังหวะที่ได้เปรียบอยู่แล้วทำให้เกมกลายเป็นเสียเปรียบได้เล่นยังไม่เนี้ยบพอนะครับผม in one moment แต่อย่างน้อยก็แสดงเรื่องของเนี่ยไอ comp เนี้ยที่ผมเคยอธิบายไปแล้วอ่ะก็แสดงว่าทำการบ้านมา สิ่งหนึ่งที่น่าเป็นห่วงสำหรับ in one moment นะครับผม สิ่งหนึ่งที่น่าเป็นห่วงสำหรับ one moment คือเอซี่คนเนี้ยคือเอาไม่เอาอะไรเลยนะอาจจะเพราะว่า bad day รอแก้ตัวดูอีกทีหนึ่งคือวันนี้นะครับอาจจะ bad day แต่ตอนนี้เอาอันดับ 6 ไปก่อนนะครับผมและอีกส่วนหนึ่งทำไมผมถึงให้อยู่ที่อันดับ 6 ถ้าคุณดูย้อนกลับไปทีมนี้เคยชนะอาคาซุกิมาด้วย ซึ่งอาคาซุกิก็อย่างที่ผมเคยพูดไปเมื่อกี้เนี่ยแล้วก็ต้องเจอกันเนี่ยเจอกันวันนี้ด้วย เจอกันวันนี้ด้วยนะเจอกันวันนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาอันดับ 6 ไปก่อนเลยกันสำหรับทางด้านของ in one moment ครับผม อันดับ 7 R5 นะครับอันดับ 7 R5 R5 เนี่ยอย่างที่ผมอธิบายในช่วงของ MF Team เขาค่อนข้างที่จะ execute ไอเดียที่ซับซ้อนไม่ได้ คือมีแผนในหัวอยากเล่นแบบนี้ แต่ทำออกมาไม่ได้ทีมเวิร์กยังไม่ถึงขั้นนะครับ จังหวะในการเล่น sync กันยังไม่ดีขนาดนั้นนะ แต่เรื่องของ firepower เขาก็พอมีเขาก็พอวัดได้ ปูโจก็ที่หลายๆคนไฮเนี่ยก็พอเล่นได้ดีนะครับ พอเล่นทำจังหวะได้นะ มีความเข้าใจในเรื่องของการทำจังหวะดวลนะครับ แต่เพนนี่ไว้ในถ้าเทียบ value ของด่าน Haven น่ะเพนนี่ไวแม่งเหนือกว่าเยอะเลยนะ เอาจริงเพนนี่ไวนี่โดดเด่นมากของ MF Team แต่ฝั่งของ R5 R5 เนี่ยก็ยังพอที่จะวัดในเรื่องของ Firepower ได้อยู่เช่นเดียวกัน แต่นอกนั้นก็คือยังขาด basic อะไรหลายอย่างที่ทำให้ execute แผนอะไรเบื้องต้นไม่ได้ ก็เลยเอาอันดับ 7 ไปก่อนแล้วกัน มาที่อันดับ 8 อันดับสุดท้ายก็คงไม่พ้นมาลาอีสปอร์ตครับ คือไอ้ทีมเนี้ยตอนที่เจอกับ XGOD คือเสียไวมากอะเสียไวจริง ๆ นะไม่รู้ว่าเปิดดูได้ไหมมึงนะ อย่ามันเข้านี้อยู่แป๊บนึงเอาให้ดู เอาย้อนหลังให้ดูแป๊บนึงนะเอ้ย วันแรกดิวันแรกวันแรกวันแรกใช่ป่ะเดี๋ยวเอาให้ดูราวเจ้าปัญหาคือราวที่ 4 หมุนอ้าว Breaking Bad มาได้ไง <laughs> เนี่ยราวเนี้ยเจ้าปัญหามากผมบอกเลยราวที่4เอ้ยราวที่5นะราวไหนวะแป๊บนึงนะราวที่มันเล่นหน้า A ขออนุญาตถามนึงอ่ะราวเนี้ยคือราวปั้นราวที่แบบ แสดงถึงความหลุด sync ชัดเจนมากนะครับผมเดี๋ยวจะอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้นนะ ตอนเปิดราวเลย ที่แบบแม่งจำขึ้นหูจำติดตาผมเลย คือเพื่อนอ่ะปิงอ่ะอยากจะดันเข้ามา contest A ซึ่ง comp ของมาลา contest A ได้อยู่แล้ว เพราะว่าอะไร โอ้โห มีทั้งเทโฮ มีทั้งบีชใช่ไหมการที่จะแบบฝั่งของเอ็กก็จะมา contest หน้า A นี่เป็นเรื่องแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่าอะไร ตุ้มตุ้มปึ้งปั้ง skill ปึ๊บปั๊บยึด A ไม่น่ายาก ใช่ไหมยึด A ไม่น่ายาก อย่างแรกที่ผม รู้สึกขัดใจที่สุดเลย ไม่ซื้อพารานอยาไปซื้อปืนแทน ส่วนนี้ไม่เท่าไหร่ แล้วคุณดูที่minimap สองคนนี้ฮะ เพื่อน ping ที่จะยึดหน้า A นะครับ แล้วคุณดู position ของสองคนนี้นะฮะหมุน โอเค เดินเล่นครับเนี่ยแล้วคุณดูเวลา แล้วคุณดูเวลา แล้วคุณดูเวลา แล้วคุณดูความพร้อมของนักกีฬา เนี่ยดูดู5 4 3 Initiator ถ้าตรงเนี้ยมึงยังไม่ได้อยู่ตรงนี้หรืออยู่ตรงเนี้ย cancel ครับ ไม่พร้อมที่จะลุยหน้า A แน่นอน ไม่พร้อมแล้ว จังหวะนี้มาละควร call cancel ครับ เพราะว่า position แม่งไม่พร้อมอ่ะ น่าจะเหม่อน่าจะนั่งคุยกันอยู่นะครับ แต่ไม่พร้อมที่จะลุยหน้า A แล้ว เพราะ position สองคนนี้ไม่พร้อมที่จะยึดหน้า A ไม่พร้อมจะส่งของ แต่เขาก็ยังยึดอยู่ครับ แต่เขาก็ยังจะฝืนยึดไปอยู่ครับ ดูนะ เนี่ยก็ยังจะฝืนเนี่ย เนี่ยดูดูเนี่ยเห็นไหมแล้วของไม่ออกเห็นไหมของมีแค่อะไร มีแค่ stun เนี่ยไอ้สองตัวเนี้ยที่ยืนตรงเนี้ยมันส่งของไม่ได้ เพราะว่าอะไรมันเพิ่งมาในจังหวะเพิ่งเขาดาวเสร็จปั๊บมันยังไม่ขึ้นมือขึ้นของเลยซ้ำอ่ะเนี่ยแล้วของมันไม่ออกไงเนี่ยแล้วเนี่ยแล้วเดินไปวัดแล้วเกิดอะไรขึ้นมันไม่มีของอ่ะ แล้วก็เดินไปวัดคนเดียวเล่นหลุด sync กันอ่ะ ไอเดียมันไม่ควรยากเลย ไอเดียมันก็คือส่งบึ้มบั้มอะไรเงี้ยคุณส่งของจิ้วสุ่ม stun ปิ้วปังแฟดพึงพัง ยังไงหน้า A น่าจะอยู่ในมือของมาละแต่แม่งหลุด sync กันตั้งแต่จังหวะยังไม่เริ่มเกมอ่ะ หลุด sync ไปแล้วอ่ะคือแบบเนี่ย position คุณดูเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยยังไม่พร้อมเลยแล้วเวลาแม่งเขาดาวมาแล้ว initiator ไม่อยู่ในจุดที่พร้อมใช้ของอ่ะท่านผู้ชม นี่แหละครับที่เหตุผลที่ผมมองว่ามาละแม่งแบบสำหรับผมนะ มีอะไรหลายอย่างที่ต้องพิสูจน์ในวันนี้เลย เพราะว่า gameplay ล่าสุดที่ออกมาแย่จริง ๆ แล้วพอหลุดราวนี้ไปแม่งเป๋ยาวเลย หลุดแบบไม่น่าให้อภัยหลายรอบอ่ะจังหวะแบบเล่นหลุด sync กันส่งของไม่ได้ คิดช้าทำช้า ไม่มั่นใจตัวเองเสียความมั่นใจสติแตกทันทีอ่ะเนี่ย play แบบนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นในเกมที่มันแบบว่าเรามี ข้อมูลในหัวเราทำหมากนี้มาอะไรอย่างเงี้ย มันควรพร้อมตลอดเวลา ซึ่งจุดนี้ก็คือจุดที่ทำให้ผมเห็นภาพชัดเจนว่ามาละไม่พร้อมไม่พร้อมเลย ต้องพิสูจน์ในวันนี้ พิสูจน์ให้พวกเราเห็นว่าเขามีของเขามีอะไรดี แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรให้ชมเลย เอาอันดับ 8 ไปครับสำหรับมาลาอีสปอร์ตจุดนี้ ก็ประมาณนี้ครับนะ run tier อีกรอบหนึ่ง อันดับหนึ่งนะครับ ก็คือ Sharper Esports แสดงทุกอย่างชัดเจนมาก Perfect 2 กับ 3 NKT กับ XGOD 2 ทีมนี้ยังไม่แสดงศักยภาพเรื่องชั้นเชิงเรื่องแผนอะไรให้เห็น เพราะว่าเขาใช้ firepower โถมใส่ฝ่ายตรงข้ามและชนะมา มันก็เลยทำให้แบบ จะมองภาพแบบว่าเก่งแบบถึงขั้นไหนก็คงยาก เพราะว่าเราดูแค่ segment เดียวคือเรื่องของ firepower ซึ่งดีทั้งคู่นะอันดับ4อันดับ 5 อาคาซุกิกับ MF Team นะครับผมจะให้ MF Team เหนือกว่าอาคาซุกิก็ได้หรืออาคาซุกิเหนือกว่า MF Team ก็ได้อาคาซุกิเนี่ยที่ดูดีเพราะว่าต่อกรกับชาร์เปอร์ได้ดีเลย มีถ้าในเล่นไอเดียที่ตัวเองเตรียมมามันก็พอเล่นได้ แต่ถ้าแบบว่าอยู่ในเกมที่แบบโอ้โหชาร์เปอร์เล่น perfect play ใส่แก้อะไรยังยากอยู่ MF Team เนี่ยก็เกือบจะแพ้เข้า map 3ให้ R5 R5 ยังมีความในเรื่องของความซับซ้อนของ execution เรื่องแผนที่ยังไม่ชัดเจนเล่นแต่แบบหมากวัดคมวัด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 พออีกฝั่งออกมาวัดก็เริ่มไม่ได้ไงแต่เรื่อง firepower นี่ก็มีของเหมือนกันโดยเฉพาะเพนนีไวใช่ไหมอันดับ 6 in one moment เนี่ยตอนเจอกับ NKT map แรกเล่นดูดีแต่ map 2เอาไปทิ้งนะครับ map 2นี่ถือว่าน่าจะแบบว่าปล่อยเซอร์หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจที่เอาโยรุเอาเรน่ามาอะไรเงี้ยซึ่งแบบมันเอาเดนล็อกมาโซโล่ไม่มีตัว combo อะไรเงี้ยก็ question mark อยู่ อันดับ 7 R5 นะครับผม R5 นะครับผมและอันดับ 8 มาลาอีสปอร์ตครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ tier ทีมไทยในการแข่งขัน Valorant Thailand Series Kick Off ณตอนนี้นะครับผมต้องมาดูกันนะ เพราะว่าทั้งหมดนี้เราดูแค่รอบเดียว แต่ละทีมเราดูแค่ performance รอบเดียว มันตัดสินอะไรยากนะ disclaimer ไว้เลย นี่ไม่ใช่ tier list ที่สะท้อนพลังที่แท้จริงของนักกีฬา นี่คือ tier list ที่อ้างอิงจาก performance ล่าสุด เขามีสิทธิ์ที่จะไต่เต้าขึ้นมาได้ ถ้าเขามีของจริง ๆ ต้องแสดงให้เห็นในการแข่งขันรอบถัดไป ประมาณนี้ครับสำหรับเนื้อหาคอนเทนต์วันนี้ของเรา